ครับ สวัสดีครับ เบสนะครับ จากช่อง Everything Jingle Bless นะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันโปเกมอนเดย์นะครับ ครบรอบ ยี่สิบหก ปีของโปเกมอนนะครับ ก็เลยจะถือโอกาสมาเปิดการ์ดชุดใหม่ของชุดการ์ดภาษาไทยนะครับ แบรนด์ เป็นชุดนี้นะครับ Star Birth ก็ pre-order มาทั้งหมดสองกล่องนะครับ แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือ แอบไป pre-order ของภาษาญี่ปุ่นมาด้วย อันนี้ก็ pre มาได้ประมาณเดือนนึงแล้วครับ แต่ยังไม่ได้แกะเลย แต่วันนี้จะมาแกะชุดการ์ดภาษาไทยก่อน ครับ มาเริ่มกล่องที่หนึ่งกันเลยนะครับ การ์ดที่อยากได้วันนี้ก็คือ ดอนลุงนะครับ แล้วก็อาเซอุสทองหรือ ยู อาร์ นั่นเอง หรือว่าเป็นอัลตร้าบอล ยู อาร์ ที่เพิ่ง กลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ กลับมาลุ้นกันเลยนะครับ ซึ่งแพ็คนี้นะครับ หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สามสิบ แพ็คนะครับ แล้วก็หนึ่งแพ็คมีทั้งหมด ห้า ใบครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปตัดสักครู่นะครับ ครับ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ กองละ สิบห้า ซองนะครับ แบ่งเป็นสองกองนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ ก็การ์ดชุดนี้นะครับ ก็จะได้รับของแถมเป็นการ์ดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ เป็นตัวปิกาจูเป่าเค้กนะครับ ก็ของผมเก็บเข้าแฟ้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นก็มาเริ่มเปิดตั้งแต่ซองแรกกันเลยนะครับ ก็จะเอา ฝั่ง ซ้ายมือของผมก่อนแล้วกันนะครับ ตอนลุงจะออกไหม หรือว่าอาเซอุสทองจะออกไหมนะครับ อูเบอร์ พาจิริสึ พจมะ มิโนมาดาม แล้วก็แคมป์ไฟครับ ซองที่สองนะครับ เป็ดเปเตอร์ โคลิง คูมาชุน อาเซอุสวีมาแล้วครับใบแรก และมานิล่าครับ ต่อไปเป็นซองที่สามนะครับอาเซอุสวีมาแล้วนะครับ ขออาเซอุสวีสตาร์ทองสักใบนึงด้วยนะครับ เอเลบู กิเกีย คาโมเนงิ โยนัว และสเตเดียมที่พังทลาย ซองที่ห้าครับ ใบแรกคิโนโคโค่ ฟุกุมารุ ชิซาริเกอร์ คิโนกัสซ่า และพิกซี่ ซองที่หกครับ อิโกซารุ โกบิต มุคุรุ เรนโทล่า และแอ่งน้ำตกแมกมา ซองที่เจ็ดแล้วครับ วี เพิ่งออกใบเดียวนะครับ คืออะไร โน้ตพาร์ท วิเซล ธรรมะธรรมะ เชมินวีสตาร์ และกาเมล ต่อมาเป็นซองที่แปดนะครับ กาไบ เคีย จิรามี่ ปีดารุ อ่า ตัวนี้เป็น การพิเศษหรือเปล่า ไฮเปอร์บอล ซองที่เก้านะครับ มูคาซารุ นาเอเทิล ริปปี้ มิโนมาดามครับ บูเบิร์น ซองที่สิบแล้วนะครับ ทำไมโปเกมอนวีเพิ่งออกสองตัวเอง ใบแรกมีคารุโกะครับ มิโนมุจิ ปิปป้า เทพเจ้าของเรา แล้วก็ ไลชูวี ความใส่ใจของเชเลน ต่อมาเป็นซองที่สิบนะครับ ลุกซิโอ โพจามะ ชิมโบล่า ไฟเออร์ เบโตเบตัน เบตเบตันครับ ซองที่สิบเอ็ด ฮายาชิกาเมะ ตัวนี้ ability ดีนะครับ ก็คือใช้ เลือกโปเกมอนหญ้านะครับ ในกองฝ่ายเรานะครับ ให้ตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับการ์ดนะครับ เรียกพวกนั่นเองนะครับ โอวารุน โยมาวารุ ชุดน้ำดื่มสะอาด โกรุ ซองที่สิบสองครับ ริโอรู คาโมเนงิ บูเบอร์ เอเลคิมเบอร์ อานาฟี่ ซองที่สิบสาม บุคุรุ ซามาโยรุ โคลิง และ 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 นอนคาราสึ ไดโนสต่อมาเป็นซองที่สิบสี่นะครับ นัสซี่ ชีริน ปุยเซล เข็มขัดแห่งความแน่วแน่ คิโนกัสซ่า ซองที่สิบห้านะครับ หมดฝั่งซ้ายแล้วนะครับ อุ๊ย เห็นการ์ดขอบวิงวิงแวบแวบ นิวล่าครับ ดาเคคิ ชิชาลิเกอร์ เอส อาร์ เอส อาร์ ความทะเยอทะยานของชิโรนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดนะครับ กล้องไม่บันทึกภาพนะครับ ทำให้ไม่มีภาพระหว่างการเปิดการ์ดนะครับ ดังนั้นนะครับก็จะขอสรุปผลการ์ดเด่นๆที่ได้ในกล่องนี้นะครับ ใบแรกนะครับก็จะเป็น เอส อาร์ นะครับ ความทะเยอทะยานของชิโรนะนะครับ แล้วก็มี V Star สองใบนะครับ ซึ่งเป็นเรทปกตินะครับ ก็คือ เชมิน V Star แล้วก็ลิสตอน V Star นะครับ แล้วก็จะมีโปเกมอน V ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ก็คือ อาร์เซอุส V ไลชู V ดอนกาสึ V แล้วก็ไฟกอน V นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตาม Channel แล้วก็คลิปต่อๆไปของ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ